สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวมันไก่จ้า เอาน่องตรงสะโพกนี่ล่ะจ้านี่ อยากกิน เฮ็ดตามสไตล์เจ้าของแล้วเนาะเฮาบ่ พอเฮ็ดได้กะ รอน้ำซุปให้มัน สิเอาไก่ลงไปต้มก่อนจั่งสิหุงข้าวด้วยน้ำต้มน้ำซุปไก่เนาะ น่องไก่ช่วงสะโพกตรงนี้ล่ะมันสินิ่มมันสิแซ่บนะจ๊ะ แล้วแต่คนมักเนาะ น้ำซุป เฮาบ่มีอัน ลูกฟักเฮากะ ใส่หัวไชเท้าไปมีหัวไชเท้าอยู่หัวหนึ่งพอดี นี่น้ำกำลังเดือดสิเอาไก่ลงไปแล้วจ้ะ ใส่ผงปรุงรสใส่ รากผักชี กระเทียมสูตรเจ้าของนี่ละจ้ะเฮ็ดกินไป อยู่ต่างแดนเนาะเครื่องมันอาจสิบ่ครบ มีหยังก็ใส่ไปพอ นี่น้ำกำลังเดือดนี่สิใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ น่องช่วงสะโพกมันสิแซ่บ สี่เลย <laughs> นี่แหละจ้ะ ก็สิให้มัน เอาฝามาปิด รอให้มันจนได้ที่จั่งสิไปหุงข้าวนะจ๊ะเนาะ นี่ก็สิผัดจักหน่อยจ้ะนี่ สิเอาข้าวลงผัดจักหน่อย ข้าวที่ล้างแล้วนะจ๊ะนี่ ผัดกระเทียมกับขิง ปรุงเครื่องลงไป เฮ็ดตามเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ ผัดแป๊บๆแล้วก็สิเอาไปหุงจ้ะ นี่ผัดแล้วจ้ะนี่ ใส่หม้อเตรียมหุงจ้ะ เทน้ำลง มาเบิ่งไก่จ้ะพี่น้องบาดนี้ โอ้ ฮ้อนฮ้อน ไก่ก็ได้ที่แล้ว ข้าวเอาลงหม้อหุงข้าวแล้วจ้ะนี่ ข้าวมันไก่แซ่บๆ ยั่วๆ แล้วมันนี่ น้ำซุปก็เข้มข้น อีกจัก 5 นาทีก่อนจ้ะ ไก่สุกแล้ว โอ้ ไก่สุกแล้วจ้ะ บัดนี้ก็สิตักเอาผักออกให้มันเย็น ข้าวมันไก่เนาะ ตักไก่ออกให้มันเย็นก่อนจ้ะ น้ำซุป น้ำซุปเข้มข้นคัก อุ๊บ น้ำก็ยังไปนำอยู่นะ สี่ชิ้น น้ำซุปมัน อันนี้ก็สิไปเอาใบผักชีมาใส่ เดี๋ยวพักไก่มันเย็นจักคราวก่อนเนาะจ้ะเนาะ น้ำซุป เอาผักชีจีนมาใส่ให้มันหอมๆ น้ำซุปเข้มข้นดี นี่จ้ะ ข้าวที่หุงแล้ว นี่ ถ้วยหนึ่ง ตักข้าวใส่ถ้วย อันนี้ก็สิไก่ที่สับแล้วจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิจัดใส่จานเลยเนาะ จ้า ข้าวมันไก่ บัดนี้ก็สิเอาแตงใส่ อยากกินส่ำใดเฮากะใส่ไปโลด นี่น้ำจิ้มมันจ้าพี่น้อง ราดข้าวเลยก็ได้เนาะ เป็นมืดๆ ลืมเปิดไฟตัวนี้ นี่ล่ะจ้ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่มันสิราดไปเลย กินแบบนี้แหละ ราดไก่ไปโลดจั่งสิแซ่บ น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มสำเร็จรูปนี่จ้ะ ขายอยู่ร้านเอเชียเฮา เมื่อกี้มันเป็นมืดๆ ลืมเปิดไฟบัดใด โอ้ย นี่ล่ะจ้ะ ราดน้ำจิ้มลงไปแล้ว นี่ก็สิตักน้ำซุปไปกินนำ โอ้ย โอเคเนาะจ้ะ แค่นี้ล่ะ น้ำซุปแซ่บๆ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ